สวัสดีครับ ผมบุญศักดิ์นะครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อพัด วัดปุญญกาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ 25 กรกฎาคม พ.ศ 2563 ครับ เหรียญพยัคฆ์เสาห้า เจริญเหรียญพยัคฆ์เสาห้า รุ่นพยัคฆ์พันล้านสร้างบารมีนะครับ มาชมข้างในเลยครับ พุทธคุณเหรียญหลวงพ่อครับ อันนี้เช่ามาจากวัดเลยนะครับ 500 บาทครับ ไปเช่ามาจากวัดเลยนะครับเหรียญนี้ ให้ชมครับหลวงพ่อ สวยงามมากครับ พยัคฆ์พันล้าน สร้างบารมี รุ่นอายุ 99 ปีวัดห้วยด้วนนะครับ โอ้ พุทธมงคล ครอบคลุมจักรวาลนะครับ สวยมากครับเหรียญหลวงพ่อครับ นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ